สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอเมนูแกงส้มปลาหมึกยัดไส้หมูสับหน่อไม้ดองนะครับ เมนูนี้ทำง่ายๆนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ วัตถุดิบสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีปลาหมึกกล้วยนะครับ หมูสับ หน่อไม้ดอง น้ำมะขามเปียก สามเกลอ เครื่องแกงส้ม กะปิ น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะนาว ส้มแขกนะครับ มาเตรียมหมูสับสำหรับยัดไส้ปลาหมึกกันเลยนะครับ น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสใส่ได้ตามชอบเลยนะครับ ผงปรุงรสอีกครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าเครื่องให้เข้ากันเลยนะครับ พร้อมแล้วนะครับสำหรับหมูสับที่จะนำไปยัดไส้ปลาหมึกนะครับ หลังจากนั้นก็ยัดไส้หมูสับในตัวปลาหมึกให้เรียบร้อยเลยนะครับ มาลงมือทำแกงส้มกันเลยนะครับ เติมน้ำสต๊อกลงไปนะครับ ใส่เครื่องแกงกะปิลงไปนะครับ คนละลายให้เข้ากันดีเลยนะ เติมเกลือลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ ซุปก้อน 1 ก้อน ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ส้มแขกลงไป น้ำมะขามเปียกสัก 5 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยครับ เริ่มใส่หมูสับนะครับ ตามด้วยปลาหมึกยัดไส้หมูสับได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปคนนะครับ พยายามกดให้จมน้ำนะครับ ถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำสต๊อกลงไปอีกนะครับ เติมน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ลงไป 1 ช้อนโต๊ะ คอยช้อนตักฟองออกเรื่อยๆ เลยนะครับ ลองชิมรสชาติแลนะครับ ว่าได้ยัง ต้มต่อไปจนน้ำงวดนะครับ แล้วก็ให้ปลาหมึกหมูสับมันสุกดีนะครับ เติมหนวดปลาหมึกลงไปทีหลังนะครับ เติมน้ำปลาลงไปสักครึ่งช้อนโต๊ะครับ ลองชิมรสชาติแลนะครับ ถ้าได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็ปิดเตานะครับ แล้วก็ราดน้ำมะนาวนะครับ ที่คั้นเตรียมไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ สำหรับเมนูวันนี้นะครับ ก็ชิมรสชาติได้แล้วนะครับ ก็อร่อยมากๆ เลยนะครับ